สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ทำไมเธอมาอยู่ที่นี่ได้ คนสวย มานั่งตรงนี้สิ เดี๋ยวจะมีการแสดงให้คุณดู เอ่อ ค่ะ ชาติก่อนฉันเป็นนักแสดงสมทบตัวเล็กๆที่มักถูกรังแก แต่เช่นตันดาราดังคนนี้ช่วยฉันเอาไว้ ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะยังไม่ดัง เชิญค่ะคุณผู้หญิง ขอบคุณค่ะ อ้าวเหวยอี้ เพื่อนสุดที่รักของฉัน เธอมาหาฉันเหรอ ถ้ารู้จักฉันเหรอ ใครจะตาบอดถึงขั้นเห็นเธอเป็นเพื่อนสนิทล่ะ <laughs> เฟย เธอทำตัวเองขายหน้าซะแล้วอ่ะ บ้าเอ้ย เธอทำให้ฉันขายหน้าต่อหน้าคนเยอะแยะ คุณผู้หญิง กระเป๋าของคุณตกลงบนพื้นนะคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ หล่นลงไปตอนไหนนะเนี่ย ดูเหมือนว่ารุ่นพี่จะเข้าใจสถานการณ์ดี พี่ไหวอี้ พี่ก็มาด้วยเหรอ ฉันติดถ่ายละครน่ะ ไม่ได้เจอเฉินเฉินมาหลายวันแล้ว เพื่อนร่วมชั้นของซือเฉินสมัยเรียน ฝูเสี่ยวชุน อัดรายการวาไรตี้ต้องลำบากมากแน่ เฉินจะไหวไหมนะ เสี่ยวชุน เธอรู้จักน้องชายของคุณหลินด้วยเหรอ ใช่ค่ะ เรารู้จักกันมานานแล้ว เขาเป็นคนโดดเด่นที่สุดของสถาบันดนตรีฮาวาคิว เราไปกินข้าวด้วยกันบ่อยๆ ฟังสิ พวกเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลย นี่ไม่ใช่มื้ออาหารธรรมดาใช่ไหมนะ เออ ดูเหมือนว่าอีกไม่นานเสี่ยวจุนจะกลายมาเป็นน้องสะใภ้ของคุณนายหลินแล้วสิ ผู้จัดการกองถ่าย ไม่ไม่ไม่คุณก็ใจผิดแล้วฉันกับฉันเป็นแค่เพื่อนกัน จริงๆอย่าคิดมากไปเลย ฉันไม่คู่ควรกับน้องชายของคุณนายหลินแล้วค่ะ ต้องรีบทำให้เธอเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเฉินใหม่ซะแล้ว เด็กโง่ ต่อไปอย่าพูดว่าเธอไม่คู่ควรกับเฉินอีกนะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ ถึงยังไงพวกเธอก็เป็นแค่เพื่อนกัน เพื่อนกัน จะว่าใครต่ำใครสูงได้ยังไง ไม่ใช่แคนเดตหรือแฟนกันซะหน่อย ไม่ใช่เดท ทำไมฝูเสี่ยวชุนถึงยืนยันหนักแน่นว่าสนิทกันล่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ เสี่ยวชุน เธอช่วยฉันกันพวกผู้หญิงที่มาก่อแก่เฉินได้หรือเปล่า ฮะ อะไรนะ พวกนั้นนะชอบแทรกทำเหมือนว่าสนิทกับเฉินมาก มันทำให้เรารำคาญนะ เสี่ยวชุน เป็นอะไรไปเหรอ อ่ะมาไม่มีอะไร ดีแล้ว ฉันนึกว่าเธอหกหักซะอีก ยังไงเธอก็ตามตื้อเฉินมาตั้งนาน แต่เขาก็ยังปฏิเสธเธอมาตลอด ตอนนี้เขาโฟกัสแต่เรื่องงานน่ะ ไม่สนใจจะมีแฟน จะรู้สึกเสียใจแทนเธอจริงๆอุ๊บแต่เป็นเกิดอะไรมาตั้งนาน สรุปว่าเป็นแผนการร้ายในละครเหรอเนี่ย เหลวไหลสิ้นดี แผนการตื้นๆแบบเนี้ยมันเด็กน้อยมากสำหรับเวยอี้ เธอช่างทำให้ตัวเองขายหน้าซะจริง ผู้หญิงคนนี้ทำให้ฉันขายหน้าไม่พอ ยังโยนศักดิ์ศรีของฉันเทลงพื้น แล้วเหยียบย่ำ ชั่วร้ายนะ ไม่สิ คืนนี้มีใครบางคนที่ต้องอับอายยิ่งกว่าฉัน อืม ขอโทษนะคะ ฉันยังมีธุระต้องขอตัวก่อน เอ๊ะ สร้อยคอของฉันหายไปไหนแล้ว?